น้องน้องน้องกี่เดือนแล้วพี่นี่9นะ
9 เดือนกว่าครับ
ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
ชื่อ ผมตั้งชื่อไอ้ ล้านเก้าแสนครับ
อันนี้1,900,000
ครับเป็นลูกของเจ้าล้านห้าแสน เพิ่งได้มาแบบ สดสดร้อนๆครับ
โอ้โห
นี่แหละครับ ดูท้ายครับลำตัว
สูงใหญ่ท้ายสวยเนาะ
ครับไข่ตรงเป๊ะ
ไข่ตรงดิ่งเลย
เป็นควายที่ทรงสี่เหลี่ยมลำตัวยาวครับ ลำตัวยาวหลังดีครับลึก ครับ หลังดีลึก นี่นะฮะ
ดูครับ9 เดือน
นี่ครับ ดูครับลำตัวลึกครับ แล้วก็ยาว สูงยาวเห็นไหมฮะ นี่ หน้ารอ นี่คือตัวที่ความหวังของหมู่บ้านนะฮะ
โอ้โหตัวนี้
ความหวัง
น่าจะไปได้ไกลเนาะตัวนี้
ครับ
เดินเดินสนามได้อีกแน่นอนตัวนี้
ก็เดินแน่นอนครับ เดินแน่นอนรออายุเขาครับ
โอ้โห
นี่ครับแล้วผม ไกลครับ นี่ครับคือแกเลี้ยงบ้านๆไงฮะเขาเลี้ยงบ้านๆ
ครับ
ขาดการบำรุงนี่ครับแต่เราเอามาอยู่กับเรานี่ คือควายเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วเขาโตขนาดนี้ ถ้าเรามาดูแลเรื่องสุขภาพเราผมก็คิดว่ามันน่าจะไปได้อีกเยอะครับ นี่ครับ เรา1,900,000นะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้ รับรองครับ มีดีแน่นอน นะครับ
ครับ
มีดีแน่นอนครับลองดู
ฝากติดตามนะครับตัวนี้
ครับผม ครับผม
ครับ
ครับ